ปล่อยให้รอคอยกันมานานครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่นานเกินรอแล้ว เมื่อ Meizu หรือว่า Meizu นะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาทำตลาดสมาร์ทโฟนในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทาง Meizu เองได้เดินทางมาเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทย นั่นก็คือ Meizu M2 Note ครับ ถือเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่สเปคดี ดีไซน์เด่น แล้วก็พร้อมเข้ามาตบตีกับตลาดสมาร์ทโฟนราคา 5,000 บาทในบ้านเรา ที่ตอนนี้มีทั้ง Lenovo A7000 Plus แล้วก็ Asus Zenfone 2 Laser ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้ครับจะวางจำหน่ายในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน แถมราคายังใกล้กันมากอีกด้วย มาถึงสเปคของ Meizu M2 Note นะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD ใช้จอ IXO Display ของ Sharp นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดพลังงาน กระจกกันรอยบนหน้าจอนั้นเป็น AGC Dragon Trail อุปกรณ์ภายในกล่องก็อย่างที่เห็นเลยครับ มีเข็มจิ้มถาดซิม มีสาย Micro USB นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงครับ หม้อแปลงในขนาดเล็กมาก แต่ว่าจ่ายไฟได้ 2 แอมป์นะครับ ส่วนหูฟังเนี่ยไม่ได้แถมมาด้วยนะฮะ ระบบปฏิบัติการตอนนี้มาเป็น Android 5.1 Lollipop นะครับ แล้วก็มี Flyme OS เวอร์ชัน4 นะครับ ครอบอยู่ ชิปเซ็ตที่ใช้ใน Meizu M2 Note นะครับ ก็เป็น MediaTek MT6753 Octa Core นะครับ 1.3 GHz หน่วยประมวลผลกราฟิก Mali T720 MP3 นะครับ กล้องหลังมีความละเอียด 13 ล้านพิกเซล มีค่า f หรือว่ารูรับแสงอยู่ที่ 2.2 ส่วนของกระจกเลนส์นั้นใช้ Gorilla Glass 3 ครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน ตัวเครื่องรองรับการใช้งาน 2 ซิมนะครับ แต่ต้องเป็นนาโนซิมทั้งคู่ หรือถ้าอยากจะใช้ซิมเดียวนะครับ อีกช่องหนึ่งก็ใส่ micro SD card ได้ครับ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f หรือว่ารูรับแสงอยู่ที่ 2.0 และก็ใช้เลนส์ wide ครับ สามารถเก็บภาพได้กว้าง 69 องศา ตัวเครื่องมีแรมมาให้2 GB นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายใน 16 GB นั้นเหลือให้ใช้งานจริงประมาณ 10 GB ราคาเปิดตัวของ Meizu M2 Note ที่ 5,990 บาทครับ